พี่ นี่ใครคะ
เจ้านายครับ เจ้านายคิดว่าเขาจะตอบยังไงครับ
ฟังเขาพูดก่อนแล้วกันเนาะ
เขาคือ
ผมว่าเขาคงทำให้เราผิดหวังแน่นอนครับ
เออสวัสดีค่ะคุณน้า คุณน้ามาหาใครหรือเปล่าคะ
สวัสดีค่ะ ฉันมาหาลูกชายค่ะ เขาชื่อเป่า
คุณน้าเป็น
ฉันเป็นแม่ของเขาค่ะ
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวหนูไปตามมาให้นะคะ
จ้ะขอบใจมากนะจ๊ะหนู
คุณน้ารอที่นี่นะ ค่ะ
เออคุณมิ้น น้าคนเมื่อกี้คือ
อ๋อเป็นคุณแม่ของเป่าเองค่ะเห็นว่าติดต่อเป่าไม่ได้ก็เลยมาตามถึงบริษัทค่ะ
เป่า
แม่ แม่มาทำไมเนี่ย
แม่ขอโทษเป่า โทรศัพท์แม่เสีย ไม่รู้จะติดต่อลูกยังไง แม่แค่คิดถึงลูกมาก
แม่ช่วงนี้ผมยุ่งมาก
เป่า ลูกจะยุ่งแค่ไหนอ่ะ อย่าลืมว่ายังมีแม่รออยู่ที่บ้าน แค่บอกแม่หน่อยว่าลูกสุขสบายดี
พี่ นี่ใครคะ
เจ้านายครับ เจ้านายคิดว่าเขาจะตอบยังไงครับ
ฟังเขาพูดก่อนแล้วกันเนาะ
เขาคือ
ผมว่าเขาคงทำให้เราผิดหวังแน่นอนครับ
เขาคือแม่พี่เอง
ดูท่าน่าจะมาจากดอยสินะ
ผู้หญิงสมัยนี้เนาะ
อย่าคิดมาก ไปเถอะ
ลูก แม่ขอโทษนะ ที่ทำให้ลูกเสียหน้า แม่แค่คิดถึงลูกมากเท่านั้นเอง
แม่ ทำไมแม่พูดแบบนี้ครับ ผมไม่อายเลยที่ผมเป็นลูกแม่ แม่ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเย็นนี้รอผมเลิกงานก่อนผมจะพาแม่ไปกินของอร่อยๆนะ ก็พาแม่ไปช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าเยอะๆเลย
จ้ะ แม่รออยู่ที่นี่นะลูก
ครับ แม่รออยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมไปทำงาน
จ้ะ
เดี๋ยวผมเลิกงานผมรีบมาหาแม่เลย
จ้ะ
แม่อย่าไปไหนนะครับ
จ้ะ
ครับ
คุณน้าคะ เชิญเข้าไปนั่งข้างในก่อนเลยค่ะ
จะดีเหรอหนู
อ๋อไม่เป็นไรค่ะคุณน้า ไปค่ะ คุณน้านั่งรอที่นี่ก่อนนะคะ
เออคุณน้าครับ เดี๋ยวเชิญตามผมขึ้นไปชั้นสองนะครับ อันนี้นะครับ
แม่ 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 แม่ไปไหน
อ้าวเปล่ายืนข้างๆแม่สิ
ครับขอบคุณครับ แม่ แม่มาอยู่นี่ได้ไงครับ
คุณน้าคะนี่ของฝากจากหนูค่ะหนูไม่รู้ว่าคุณน้าจะมาเลยไม่ได้เตรียมอะไรไว้เยอะค่ะ
ขอบใจมากนะจ๊ะหนู
ค่ะ
ทราย นี่
แม่มาตั้งไกลเธอกะจะไม่ให้แม่เตรียมอะไรกลับไปบ้างเลยเหรอ
พวกเธอกลับกันเลยนะ ฉันอนุญาตให้พวกเธอหยุด1 อาทิตย์ กลับไปอยู่กับครอบครัว อย่าลืมสิ คนที่เรารักรออยู่ที่บ้านเราเสมอ
เจ้านายครับ แต่ว่าบริษัทเราไม่มีกฎข้อนี้นะครับ
เป็นกฎข้อใหม่ไง ฉันตั้งขึ้นมาเอง ไปสิ กลับไปอยู่กับครอบครัว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
กลับบ้านแล้ว